อร่อยเหมือนเดิม
มาคิวต่อไป
5 โลพอดีครับ
สวยๆ แวะมาเลยนะครับ สดทุกวัน <laughs> ว้าว สวยสวย อ๋อลูกนี้ภูใหญ่นะครับ น้ำหนักก็5 โลเลยนะลูกเนี่ย สวยๆ ผู้ใหญ่ครับดูหน่อย พระเอกเลยเลยนะ
โอ้ พูดไงครับ
<laughs> เต็มมือเลยพูดอ่ะ
เบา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 
พูดนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ถ้าบอกชิมก่อนไปเลย นี่เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย
ถ้ากินภูนี้แบบเต็มคำ
ความดันขึ้นเลยได้กินคนเดียว ความดันขึ้นเลยแล้ว
7 ขีดได้
ตัวแปลงไฟป่ะครับเนี่ย
มันแบตมันมีปัญหา
อ๋
ชาร์จแบตในตัว
อชาร์จแบตในตัว เปลี่ยนแบตไหม
รถมันจอดนานไง
เอามาเร็ว
ครับ
FC เร็ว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 
ป๊าด
มา
สวยสวย
บอกรู้เปล่าวันทุที
ว้าวขอบคุณครับสวยจริง
เอา
ไปฝั่งนู้นบ้างนี
ดาราดังเอาทายเอา
่ ดาราดังขออนุญาตลูกค้า
เสียงสูง
สวยจริงครับทุกคนมาเลย ลูกนี้ก็
ถ้าไม่มีมรกตแน่นอน วันเสาร์ด้วย
<laughs> ใช่ครับต้อง ถ้ารีมาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกลูกใหญ่ๆไปก่อนนะครับ <laughs> ส่วนมากมีแต่คนบอกอยากได้ผู้ใหญ่ๆใช่ครับ
ไปแล้ว 4-5 ลูกแล้วผมซื้อ ปอกหนึ่ง ไปเป็นลูกหนึ่ง
ลูกใหญ่นะ อ๋อ โอ้บุญ
เนื้อเนียนมากนะ
สวยสวยจริง
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้สิ
ครับ ไปเลย มาเลยครับสดๆใหม่ๆนะวันนี้
ราคาย่อมเยา 190 บาท
อัปเดตนะครับผม
ได้เยอะมากเลย
ได้เยอะลูกค้าบอกลูกค้าประจำนะครับดู
เรียกท้องเรียกพ่อ
<laughs> กินตั้งแต่ท้องยันคลอดแล้วตอนนี้ลูกค้าบอก
มาต่อ
มา ต้องสลับกับ ออเดอร์ในแฟนเพจนะครับเนี่ย ลุยต่อ
หมดแล้วนะพวกนะแป๊บเดียวหมดแล้วนะเมื่อกี้เดียวอะ ใช้ไฟเยอะกันนะ
อ๋อ
190จ้า
แวะดูได้ก่อนนะครับแวะดูก่อนได้พูดผิดแวะดูได้ก่อน อัปเดต สดๆวันนี้นะครับมาเลย
หมดแล้ว
190 บาทจ้า
ว้าวเฮียฟังครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหาลูกเล็กให้นะจ๊ะ
มาเลยจ้า
เนื้อ
เนื้อสุก
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงปอกตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวนะแกปอกแป๊บเดียวนะครับ ว้าวขอบคุณครับ
เปลือกบางเปล่า
อ่ะ
เปลือกบางดีไหม
ใช้ได้ครับ ก็ตามไอ้นี่มันเนาะผู้ใหญ่ครับ ดูดิ หาผู้
มาแล้ว
อะไรพอดี แป๊บนึงนะครับมารับแล้ว จ้า
จ้า
จ้า ป่า
ยังบ่ว่า
โอเคเลยครับ แจ๋วเลย แก้จัด เบิ่งสังเกตก็ยังมันแตกก็ยังอันบักเขียบเนี่ยเนาะบักเขียบเนี่ยเนาะ
ตาตี
ครับตาที่
เอาเนื้อแบบไหนคะ
นี่ สุกพอดีทาน
พูดไปกันนะ
มาเลย เดี๋ยวเฮียรัก
นะจ๊ะ
คัดเนื้อก่อนนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านนะผมสามารถเข้าไปที่แฟนเพจ เฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองได้นะผมหรือโทรสอบถามครับผม 0822705369 แล้วก็ 0981766865 นะครับผม
3 โลครึ่งนะคะ
โทรสอบถามกันได้นะครับ ว่าจะเอาเนื้อแบบไหนกินเนื้อแบบไหนนะครับผม ลูกค้าสั่งเอาเนื้อที่ลูกค้ากินนะครับผมไม่ต้องไปตามกระแสนะครับผมว่ากรอบนอกนุ่มในไก่ฉีกอะไรนะครับ ลูกค้ากินแบบไหนก็ สั่งแม่ค้าได้เลย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่ค้าคัดสรรให้ รับประกันเนื้ออยู่แล้ว สวยๆนี่ไหม พอได้เนื้อแล้วเจ๊มะปรางก็จะแพ็ค ส่งให้ลูกค้านะครับ สวยๆแล้วก็มีพี่ไลน์แมนมารอรับแล้วนะ กดเรียกรถให้ด้วย ค่าส่งคิดตามระยะทางระบบนะครับของรถนะครับ ไปเลย ลูกนี้ก็สวยนะ
กระบะกับบางเลือกเลยครับ
มาดูลูกนี้ต่อลูกค้าหน้าร้าน เนื้อสุกพอดีทานแม่นป่ะครับ
ใช่
ว้าว รถเริ่มติดแล้วครับเฮียรัก ถ้าเฮียรักเปิดขายทุเรียนอ่ะ เป็นแบบนี้เลย โดยเฉพาะวันเสาร์อ่ะ ลูกค้าก็ ที่ขับรถยนต์มานะผม ข้างๆร้านเฮียรักก็มีที่ฝากรถนะครับผมชั่วโมงละ10 บาทเท่านั้นเอง
เลยไปก็จะมีเตือนลานโลตัสกว้าง
อ๋อตรงลานนั้นนะครับรถเยอะครับ วันนั้นเดิม
ซื้อของโลตัสก่อนก็ได้
ใช่ซื้อน้ำสัก10 บาทก็ได้นะ แต่รถเยอะ ซอยนี้รถเยอะ ลูกค้าก็เยอะ ปักหมุดปัก GPS ได้นะครับผม กับร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองรามคำแหง166นะครับผม ตลาดธารกรแยกที่4นะครับทุกคน วันนี้ประเดิมร้านนะครับ สวยๆยาวๆกันไปเลย
เดี๋ยวเราพูดลงก่อน เอาเลย
ที่เขียนนี้
พูด
สวัสดีค่ะ
อืม
จ้า ขายจ้า มีค่ะ190 บาทจ้ะ จ้า
ให้สองปูนะครับ
<laughs> เปลี่ยนใหม่ มันติดเปลือกเยอะ
เนี่ย
ติดเปลือกเยอะ
เอาปูใหญ่ไปเลย
นี่ ไม่ต้องห่วง แถมกันเป็น ภูต่อภู เอ้ยเปลี่ยนเป็นภูต่อภู
แล้วสวยแล้วก็เปลี่ยนให้
ครับ ที่มันติดเปลือก ว้าวขอบคุณครับ เรียบร้อยนี่
นี่
คลิปนี้สดๆเลยนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับผมรามคำแหง166 ตลาดธารกรนะครับผมสวัสดีครับ